สบายดีพี่น้องปองไปสู่ผู้สู่คนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวกี Channel เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวกี Channel เพิ่นมาใฮ่วานเนาะพี่น้อง ใฮ่วานแม่อูอยู่แซงลาวเนาะ เฮาก็มื้อนี้ท้องฟ้าสีครึ้มๆพี่น้อง ฝนตกเมื่อมื้อเช้านี้เนาะประมาณ สามสี่ โมงเนาะ นี่ก็มืดอยู่บ่ฮู้ว่าสิตกหรือบ่เนาะ เฮาก็รอท่ากินข้าวพี่น้องกินข้าวแล้วเราก็สิได้ลงเฮ็ดเวียกเนาะท่ากินข้าวเช้าบ่ทันได้กินข้าวเช้าเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังแต่งอยู่ครัวกินอยู่เนาะ เพิ่นเฮ็ดซี้นหมูพี่น้อง มันเพิ่นก็งามอยู่พี่น้อง บัดนี้เราก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งหญ้าก่อนเนาะ ก่อนเราสิได้ไปลกหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ เราก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งก่อนเนาะ ไปกันเลย อ้าพี่น้อง หญ้าหลายอยู่ หากแต่ว่ามันห่างเราก็เสียสิน่าสิไวอยู่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นหญ้าเพิ่นห่างเนาะ หญ้าไร่บ่าวกีก็สิหลายกว่านี้พี่น้อง นี่ก็ฝนตกลงมาเลยพี่น้อง ตกเริ่มตกลงมานี่ยิ้มๆอยู่เนาะ สงสัยมื้อนี้ถ้ามันตกแรงก็เราก็สิได้พักแหล้วพี่น้อง เนาะถ้าเบิ่งฝนเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่ตกแรงก็เราก็สิได้แข่งฝนเฮ็ดเลยพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าเย็นเย็นพี่น้อง เมื่อวานนี้แดดขนาดพี่น้อง บ่าวกีเฮ็ดเสียหญ้าเนาะก็พ้อบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้เรามาใฮ่วานก็เลยถ่ายชมบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไร่เพิ่นก็บ่กว้างปานใดแต่ว่ามันยาวพี่น้องยาวเบื้อง อ่าพี่น้อง หลายสิบปลายคนเนาะ อยู่อยู่เถียงก็สิประมาณซาวเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณซาวปลายคน มันก็งามพี่น้อง โอ้หญ้าอเมริกางามขนาดพี่น้อง บัดนี้บัดนี้บ่าวกีก็สิเรียกก่อนพี่น้อง เอาไว้เป็นตอนบ่าวกีสิถ่ายให้เนาะ บ่าวกีเฮ็ดเวียกก่อน พี่น้องเนาะบัดนี้เรากินข้าวน้ำแล้วเลยเราก็สิไปมาเคาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เรากำลังขี่รถไปเนาะ โอ้สวนมันก็งามดีพี่น้องบัดนี้ชมบรรยากาศยามเที่ยงเนาะ เริ่มจากกินข้าวเราก็ไปหามาขอมากินส้มพี่น้อง โอ้ สบายดีพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาเอามาขอเฮาฮอดก็มาขอแล้วพี่น้อง น้องอยู่เทิงเด้ๆมาขอพี่น้อง เดี๋ยวจูดมาให้พี่น้องเบิ่งนี่นี่ นี่มาขอพี่น้อง เฮาสิเอาไปกินส้มเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยนายบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องกินส้มเนาะ แบบซั่วมาขอพี่น้อง อันนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ก็น้ำบ่าวเพิ่นกำลังขึ้นมา เคาะพี่น้อง โอ้เคาะกระดูกขนาด โอ้ เฮากินส้มแล้วเฮาจะสิได้ลงให้บ้านเนาะพี่น้องเนาะลงเสียหญ้าเนาะเดี๋ยวนี้บ่ายโมงเจ็ดนาทีแล้วพี่น้อง เอ้าคักอีหลีพี่น้อง
เฮ้ยตามกฎเดี๋ยวเขาบ่ให้กินเลยเนาะ เอาไว้เงินเมื่อกี้นะ
บ่าวน้อยพี่น้อง ใส่กระตาไปก่อนเลยเฮาได้เครื่องกระตาพี่น้องบัดนี้เฮาสิไปเบิ่งอยู่รถเนาะ เดี๋ยวเฮากำลังย่างเมื่อไปใส่รถพี่น้องเฮาเอาน้ำแล้วเฮาสิเมื่อเนาะ เด้อพี่น้องเด้อกินส้มเด้อมาขอพี่น้อง มามากินส้มนำกันพี่น้อง
ผู้ใดบ่ได้กิน
ก็ใหญ่ก็กินข้าวกับทรายลงเพชร
ผู้ใดบ่ได้กินพ่อของพ่อหายแล้วนี่
เอ้อ
เออ
แซ่บอีหลี
แล้วก็แช่ แช่แน่
แซ่บแซ่บ
แช่ในลูกพี่น้องเอ้ย
กินเผ็ดสองสีมาซ่าน
นี่ไงล่ะ
โอ้ยกินก็กินไปซื่อๆลูก
คนมันเต็มต่อทางเฮา
บ่เผ็ดบ่ฝาดนะเฮ้ย
คนมันเต็มมนเขา
แซ่บ
บ่ยาวเนาะ
อืมก็
แล้วมากินชม
แจ่ผงเผ็ดๆกันเด้อใคร
อืม
ตามมักไผมักมัก
คือบ่ให้เขาแบ่งให้ฮะเจ้าของ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเขาจะว่าผมเสียมารยาท ผมเป็นคนมีมารยาท
ได้ทำเงินเดือนแล้วบ่ ทำเงินแล้วบ่
ไผ
เผ็ด
โอ้ย มันสิมีเงินมีกี่ในใจ
ไม่เผ็ดเด้อหึงอ่ะ
ไผเนี่ย ก็กูบ่จัก
เอาพี่น้องเนาะ
เอ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บ เอาพี่น้องลงตอนแรกเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราก็ลงตอนแรกแล้วพี่น้อง โอ้ยา ยาก็หกขนาดคือให้บอกกี้พี่น้องเนี่ยแหละให้บอกกี้พี่น้อง โอ้หกเลย ยา หุ่นเนาะพี่น้องเนาะลายเนาะ ก็สิเป็นหุ่นลายกว่า
คือเกมเพิ่นก็มาวีโนหนึ่งเด้อ ธรรมดาเลย โนหนึ่งโนก็อตอะไรประมาณนี้นะครับ
เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ เฮาก็ สามโมง ยี่สิบห้าเนาะพี่น้อง สิบ่แล้วพี่น้องเพอให้ มันก็กว้างเติบเนาะ เฮาก็เสียมาแต่ไกลพู้นพี่น้อง มันหลายแต่หุ่นเนาะพี่น้องเนาะหญ้าก็มีอยู่เล็กน้อยเนาะ หุ่นหลาย มีแต่หุ่นพี่น้อง พี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็มาปิดคลิปเนาะพี่น้องเนาะหลังจากเฮามาใฮ่วานเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเฮาก็บ่แล้วพี่น้องเพราะว่ายังอยู่เนาะนี่ทางหลังยังหลายอยู่พี่น้องเพราะว่าหญ้าหลายเนาะหญ้าเป็นหญ้าใหญ่อยู่แต่ว่าไร่เพิ่นก็กว้างบ่แล้วพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิเมือเนาะพี่น้องเนาะขอตัวลาพี่น้องไปก่อนเนาะเอาไว้พบกันโอกาสหน้าพี่น้อง บ่าวกิ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะขอผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อบ่าวกิ Channel ขอกล่าวคำว่าสบายดี